ในแต่ละวันมีคอนเทนต์ถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นบทความภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือแม้แต่เสียงอย่างพอดแคสต์ ผ่านมาเร็วไปเร็วอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในยุคไหนมาก่อน คุณภาพและก็ความเร็วในการผลิตนับว่าเป็นเรื่องท้าทายคนทำคอนเทนต์ในยุคนี้เป็นอย่างมาก แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่เรามีเครื่องมือในการทำงานที่ดีกว่ายุคก่อนหน้า ถ้าเรารู้จักเลือกที่จะใช้มัน ในตอนนี้เราสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาแบบ Mobile Workflow สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ มีประสิทธิภาพสูงมาก สามารถใช้งานแอปพลิเคชันที่ทรงพลัง แล้วก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสำหรับ Mobile Workflow ส่วนตัวทำงานแบบ Mobile Workflow มานานพอสมควรแล้วนะครับ กระเป๋าเล็กๆ 1 ใบ ใส่กล้องถ่ายภาพ ขาตั้งเล็กๆ แบตเตอรี่ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกนิดหน่อย ถ่ายภาพแล้ว Wi-Fi เข้า iPhone หรือถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็ว จะใช้ SD card adapter ส่งภาพเข้าไปเก็บไว้ใน iPhone ก็ได้ จากนั้นเราเลือกภาพที่ต้องการเก็บไว้ใน Favorite ใช้ Lightroom CC Import ภาพที่ต้องการทำงานเข้ามา ซึ่งทำได้ทั้ง JPEG แล้วก็ RAW จากนั้นทำการตกแต่งแล้วก็ Export เพื่อนำไปใช้งาน ขั้นตอนทั้งหมดสามารถทำเสร็จได้ในระยะเวลาที่สั้นมากๆ งานในชุดนี้เนี่ยตั้งแต่ Import ตกแต่งจนถึงแชร์ขึ้น Social Network ใช้เวลาไม่ถึง 15 นาที และไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดเก็บเพราะ Adobe Lightroom CC จะทำการส่งภาพของเราไปเก็บไว้บน Cloud Storage เราสามารถเรียกภาพมาทำงานได้ตลอดเวลาจากทุกที่ โดยใช้อุปกรณ์ที่ลง Lightroom CC ไว้ หรือว่าจะเข้าผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ คอนเทนต์ที่ผลิตเร็วมีคุณภาพแล้วก็มีความสดใหม่เนี่ยนะครับ เป็นหัวใจของการทำงานในยุคนี้ การปรับปรุง Workflow อย่างสม่ำเสมอ เลือกใช้เทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือที่เหมาะสมในการทำงาน จะทำให้เราสามารถทำงานที่ดีได้โดยไม่ต้องเหนื่อย แล้วก็ใช้เวลามากมายเหมือนที่ผ่านมา